สอนอ่าน อักษรนำ ตอนที่สี่ หอนำยอ สำหรับนักเรียนประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ในชุดที่สี่นี้ก็จะเป็นอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ก็จะเป็นหอนำพยัญชนะต่ำเดี่ยวแปดตัว และในชุดนี้เราก็จะมาฝึกอ่านหอนำยอกันนะคะ ส่วนอักษรนำสองพยางค์เราก็จะเรียนกันในลำดับต่อไปนะคะ ตอนนี้เรามาฝึกอ่านหอนำยอกันนะคะ ไปค่ะ หอยออีหยี พยัญชนะต้นจะเป็นสองตัวนะคะ หอยออาหยา หอนำยอ พยัญชนะต้นหอยอ หอยอแอแย เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ หอยออามอยาม ตอนนี้ก็เพิ่มตัวสะกดมาหนึ่งตัวแล้วนะคะ หอยออาบอยาบ ยาบ หอยออกอยอก ยอก หอยอองอหยอง หยอง หอยออดอหยอด คำไหนง่ายออกเสียงไปพร้อมครูหนอนได้เลยนะคะ หอยออีกอหยิก หยิก หอยออีบอหยิบ หยิบ หอยอโอกอยก คำนี้เราไม่เห็นรูปสระนะคะ ก็คือสระโอลดรูปนั่นเอง หอยอโอดอหยด คำนี้ก็เป็นสระโอลดรูปเหมือนกันนะคะ หยด หอยอเอือ สระเอือนะคะ สีน้ำเงินสระเอือ หอยอเอือกอเหยือก หอยออายาไม่เอก ยา สีเขียวข้างบนก็เป็นวรรณยุกต์นะคะ คำว่าหยาคำนี้หมายถึงหย่าร้าง หอยอเอาเหยาไม่โท เย้า เย้า หอยอแอแยไม่เอก แย หอยอเอือเหยือไม่เอก เหยื่อ สีน้ำเงินเป็นสระเอือนะคะ หอยออีงอหญิงไม่เอก ยิง ตอนนี้มีครบสี่ตัวเลยนะคะ พยัญชนะต้นสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ หอยออะงอยังไม่เอก ยัง หอยออนอหยอนไม่เอกยอน หอยออมอหยอมไม่เอก ยอม สวนหย่อม หอยอเอียวอเหยียวไม่เอก เหยียว นกเหยี่ยว ต่อไปคุณหนอนก็จะพามาทบทวนเกี่ยวกับหอนำยอนะคะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามนะคะ หยิบ ยง หยิบยงหมายถึงทำอะไรไม่จริงจัง ไม่ทะมัดทะแมง หยุก หยิก หยุกหยิก หยุกหยิกก็หมายถึงหงุดหงิดหรือไม่อยู่นิ่ง ยุ้ม ยิ้ม ยุ้มยิ้ม ยุ้มยิ้มหมายถึงจุกจิกจู้จี้ หยุด หย่อน หยุดหย่อน ก็หมายถึงทำอะไรไม่หยุดไม่หย่อนนะขยัน หยิก หยอก หยิกหยอก ก็เป็นอาการทีเล่นทีจริง หยิกหยอก เหยียด หยาม เหยียดหยาม คล้ายกับการดูถูกดูหมิ่น ต่อไปคุณหนอนจะพาไปทำกิจกรรมหอนำยอนะคะ ให้เด็กเลือกคำระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจับคู่กันให้มีความหมาย ลองไปดูกันนะคะ ฝั่งซ้ายหมูกับน้ำ จับคู่กับข้างด้านขวานะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปดูเฉลยกัน หมูหยอง หมูจับคู่กับหยองนะคะ น้ำหยด น้ำจับคู่กับหยด คำบนก็คือ หมูหยอง น้ำหยด ต่อไป ข้างบนอ่านว่าหยาบกับหยาก เด็กจับคู่ดูนะคะ หยาบอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปดูเฉลยกัน หยาบคาย อยากใย่ ใครตอบถูกเก่งมาก หยาบคาย อยากใย่ ใครตอบผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ สวน เย่อ นก จับคู่กันนะคะ เด็กสะกดดูนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ นกเหยี่ยว ถูกไหม เย่อหยิ่ง สวนหย่อมเก่งมาก ใครตอบไม่ได้ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปทำใหม่ได้ ทบทวนอ่านค่ะ สวนหย่อม เย่อหยิ่ง นกเหยี่ยว สวนหย่อม เย่อหยิ่ง นกเหยี่ยว จบตัวอย่างอักษรนำหอนำยอนะจบการฝึกอ่านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเจอกับครูหนอนใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักเด็กๆทุกคน